สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รับชมเกมแข่งขันฟุตบอลกรมรักษากีฬาระหว่างโรงเรียนนะครับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีประเภทกในเกมที่ สอง ของวันนี้นะครับ ทวีธาภิเษกบางขุนเทียนครับ พบกับกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะครับ ในส่วนของการบรรยายทุกท่านอยู่กับผมพีระสวรรณยุทธครับ รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายในเกมวันนี้นะครับ ตอนนี้ สี่ทีมในกลุ่มนี้ครับ ทางด้านของ เทพศิรินทร์กับอัสสัมชัญธนบุรีมีแต้มเท่ากันที่ หก คะแนนนะครับ ส่วน กรุงเทพคริสเตียนครับก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ มีสามแต้มแล้วก็ทวีธาภิเษกบางขุนเทียนยังไม่มีแต้มนะครับ อ่าครับลากหนีมาแล้ว ยังได้อีกทีนึงครับ ไหลต่อมาแล้ว เสียกลับมาให้ทางด้านของทวีธาภิเษกบางขุนเทียนครับเอาแล้วสกัดมาไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วแบบนี้ยิงยังติดเซฟครับ โอกาสทองของทวีธาภิเษกยังไม่ได้แล้วยังได้อีกทีหนึ่ง เลาะเส้นมาก็โดนเคลียร์ทิ้งไปครับ super save เลยครับทางด้านของผู้รักษาประตูครับธีรวุฒิไล่เขือ ดูภาพช้าครับ บอลนี้เหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ทะลุมาตรงนี้ ไม่ล้ำหน้านะครับ แล้วสกัดมากลายเป็นไปเข้าทางอีกครับ แต่จังหวะที่ยิงตรงนี้โอ้โหเกมผ่านมาสิบห้าทีโอกาสจะจะมีครั้งเดียวนะครับของทวีธาภิเษก กรุงเทพคริสเตียนนี่ยังแทบไม่มีแล้วมีสร้างขึ้นมาสร้างความอันตรายได้บ้างนะครับแต่ว่าพื้นที่สุดท้ายยัง เจาะเข้าไปไม่ถึงนะครับ แล้วหลอกตรงนี้ลองหยอดเข้ามา ลูกสูตรแล้วได้ตวัดยิงชนเสาครับโอ้โห ไม่ได้ครับ อุทวีธาภิเษกอีกครั้งหนึ่งครับที่ใกล้เคียงแล้วลูกนี้ชนเสา พยายามจะแก้มาของกรุงเทพคริสเตียนเอาครับชักไม่แน่แล้วนะครับแล้วแบบนี้ฟาวล์ แล้วจังหวะก่อนหน้านี้ครับที่ได้ฟรีคิกนะครับ โอ้หยอดเข้ามาแล้ว บอลตกแล้วเป็นทางด้านของอนุวัฒน์แรงเขตวิทย์ครับที่ยิงโอ้โห ผู้รักษาประตูเนี่ยหมดสิทธิ์แล้วนะครับแต่ว่า บอลเจ้ากรรมเนี่ยไปชนเสาครับ โรนพี ออกมาซ้ายแล้ว ทางด้านของราชสีห์ไปไม่ได้เหมือนกันครับต้องวนกลับมาครับที่ ภัทรพงศ์ ธิติโชติ ธิติโชติ หาเพื่อนจ่ายอยู่ครับจ่ายยัดเข้ามาครับตรงนี้อภิวิทย์ อภิวิทย์ให้ธนชาติแล้วเบิร์นจังหวะเดียวมาแล้วยกตรงนี้ไม่เข้ากรอบครับทางด้านของรัฐนนท์อนันตกุลนะครับ ดูภาพช้าหน่อยครับ โอ้จังหวะให้มาตรงนี้ครับแล้ว ย้อนไปธนชาติแล้วเบิร์นจังหวะเดียวได้สอดเข้ามาพอดีพอดีเลยครับแต่ว่าโอ้โหจังหวะแตะไปเนี่ยมัน ไม่เข้ากรอบครับ สวัสดีแฟนบอลนะห้าร้อยกว่าท่านครับแล้วทะลุมาตรงนี้ของกรุงเทพคริสเตียนไหลต่อมาโอ้โหล้ำหน้าครับทางด้านของทิติวัฒน์ภูมิโคกรัก ดูภาพช้าครับ อื้อหืออุ้ยกำกึ่งทีเดียวว่าล้ำไม่ล้ำนะครับดูกันอีกทีครับ โอ้โหมัน เหมือนจะไม่ล้ำหน้าครับตรงนี้ครับ จังหวะออกบอลเนี่ยเหมือนจะยังอยู่ด้านหลังแนวรับอยู่นะครับ แต่ด้วยลายที่เห็นของผู้ตัดสินอาจจะเห็นชัดกว่าเราแล้วแล้วตรงนี้ทวีธา แล้วหนึ่งศูนย์ครับ ทวีธาภิเศกบางขุนเทียนขึ้นนำครับ โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้วแบบนี้ครับทวีธาภิเศกบางขุนเทียน จากปุญญวัฒน์คุดขุนทศครับ ดูภาพช้าครับ โอ้ชิงมาแล้ว ตรงนี้พยายามจะบังครับแล้วกลายเป็นบังไม่มิดครับโอ้แล้วเสียประตูเลยครับเสียหายครับ โอ้คนที่พลาดเนี่ยเป็นภัทรพงษ์มาเปียนะครับ ดูครับ นี่ครับบังไม่มิดครับแล้วโดนแตะหลบผู้รักษาประตูยิงมุมแคบเข้าไปเลยครับ โอ้โหสะใจสุดๆเลยครับทางด้านของปุญญวัฒน์คุดขุนทศครับ ทวิทา ให้มาทางฝั่งซ้ายครับ ล็อกอีกทีหนึ่งคืน ดึงหนีแล้วลองยิงไกลแล้วโอ้โหไม่เข้ากรอบครับ จังหวะล็อก แล้วย้อนกลับมาเลยครับแตะ วนอีกหนึ่งจังหวะแล้วลองสับไกลครับทางด้านของนักเขตเกียรติบุตรครับแต่ว่า ไม่เข้ากรอบ ปั่นโค้งมาแล้วโอ้โห โอ้ยสองศูนย์ครับสองศูนย์ไปแล้วทวีธาภิเศกบางขุนเทียนครับ โอ้โหดูครับ สะใจขนาดไหนให้กล้องเป็นตัว ชี้ให้เห็นครับดูภาพช้าครับ ฟรีคิกสุดสวยเลยครับลูกนี้ครับ โอ้ปั่นเข้ามุมไปเลยครับ ดูกันอีกทีครับ นี่ครับขยับมาแล้ว ปั่นโค้งโค้งเข้าสามเหลี่ยมครับโอ้โห แล้วดูครับสะใจแค่ไหนให้ดูเลยครับนี่ครับ ปั่นโค้งเข้ามาเอ้าแล้วตะปบเด่นภูมิยังไงแล้ว ผู้ตัดสินเป่าแล้วครับ ดูภาพช้าครับฟรีคิกของทางด้านกรุงเทพคริสเตียนครับจังหวะแรกตบลงพื้นแล้ว โดนอัดยัดเข้ามาอีกทีนึงครับบอลยังไม่ไปไหนแล้วสุดท้ายเนี่ยยิงเข้าไปแต่ว่าผู้ตัดสินเป่าไปแล้วนะครับ Group of Death ของแท้นะครับ มีทั้งเทพศิรินทร์อัสสัมชัญธนบุรีกรุงเทพคริสเตียนและเนี่ยทวีธาภิเษกบางขุนเทียนเป็นสี่ทีมที่ต้องบอกว่า สี่ทีมแกร่งอยู่แล้วนะครับแล้วมาอยู่กลุ่มเดียวกันแบบนี้ครับ เปิดเข้ามาครับ ดักได้ครับกรุงเทพคริสเตียน จะโยกหนีมา ลากขึ้นมาอะครับ จ่ายเข้ามา แล้วทะลุช่องมาตรงนี้หลุดเดียวแล้วยิงยังติดเซฟทางหน้าของเด่นภูมิ มาอีกทีนึงครับ ต้องวนก่อนเลยครับทางด้านของราชสีห์ ย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งจ่ายเข้ามาด้านในไม่ผ่านครับโอ้โหลูกยิงของตินภพทัตโทแล้วสวนกลับมาของ ทวีไทยวิเศษวงศ์เทียนเนี่ย รอเล่นจังหวะสวนกลับอยู่แล้วนะครับแล้วจังหวะเซตพีซของพวกเขาก็อันตรายทีเดียวนะครับ ครึ่งแรกทดสองนาทีครบแล้วนะครับ บอลออกข้างแล้ว ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับหูภาพจับมาครับที่คนนี้ครับทางด้านของเด่นภูมิครับ โอ้ช่วยทีมไว้ได้เยอะทีเดียวครับ ดูภาพช้าครับ โอ้จังหวะลากมาตรงนี้สวยเลยครับทำชิ่งกันของทางด้านกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ ตินภพทัตโทแล้วดูครับ วิ่งตามช่องมาเลยครับ เหมือนเป็นลูกซ้อมครับแต่ว่าจังหวะยิงไปติดเซฟครับจบครึ่งแรกครับสองประตูต่อศูนย์ครับที่ทวีธาภิเษกบางขุนเทียนขึ้นนำกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับเริ่มครึ่งหลังแล้วครับทางด้านของ ทวีธาภิเษกบางขุนเทียนพบกับกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ฟรีคิกปั่นลูกนี้โอ้โหเกือบได้ครับ ประตูที่สามยังไม่มาครับแต่ว่าได้ใกล้เคียงเหลือเกินครับ ดูภาพช้าครับ โอ้โห ไกลเคียงแค่ไหนครับ ดูครับปั่นโค้งมาบอล โอ้โหหมดสิทธิ์เซฟแล้วแต่ว่า สูงไปหน่อยนะครับ ทิติโชติเจนพัฒนาทุ่มมา ราชสีห์ลีโอลีโอเข้ามาข้างในลีโอแล้วเลือกยิงเสาแรกแต่ก็ยังติดเซฟทางด้านของเด่นภูมิครับโอ้โห ดีใจก่อนแล้วค่อยลงไปเจ็บครับโอ้โหดูภาพช้าครับ นี่ครับจังหวะลุยขึ้นมาตรงนี้น่ากลัวจริงๆครับทางด้านของราชสีห์ลีโอครับแล้วดูครับ ข้างในไม่มีเพื่อนเลยต้องยิงยัดนะแล้วผูใช้หน้าเซฟครับ ตอนแรกไม่เจ็บเท่าไหร่ดีใจเสร็จแล้วเจ็บเลยครับ ทางด้านของเด่นภูมิ นี่ครับรู้สึกตัวแล้วนะครับ ส่วนกรุงเทพคริสเตียนถ้าแพ้นอกจากไม่ผ่านเข้ารอบแล้วตกชั้นด้วยนะครับแล้วได้ปั่นลูกนี้แล้วครับไล่มาครับกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ ไล่มาแล้วครับกรุงเทพคริสเตียนครับสองประตูต่อหนึ่งครับ ดูภาพช้าครับ ทางด้านของอภิวิทย์อ่อนละมูลแล้วโอ้โหยิงฟรีคิกเฉียบขาดเลยครับ ยิงมายิงกลับไม่โกงครับ เอาครับไล่มาเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับไล่มาแล้วครับกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย โอ้เกม มันมันมีเรื่องของ การอยู่รอดการตกรอบการเข้ารอบเนี่ยครับโอ้โห หลายอย่างปนเปครับในเกมนี้ครับ ลากลากหนีลากหนีมาอีกทีหนึ่งหักคอย้อนกลับมา อ่าครับพลิกได้พลิกได้แต่หูหันมาไม่ทันแล้วตรงนี้กรุงเทพคริสเตียนพยายามจะเอากลับมาเคลียร์ขึ้นมาก่อนครับแล้วกรุงเทพคริสเตียนจะสวนกลับแล้วครับ ลากหนีมาจิ้มต่อมาทางซ้ายทำทางไปแล้วให้ช่องตรงกลางไม่ล้ำหน้าแล้ว โอ้ออกมายิง แล้วได้ฟาวล์ครับทางด้านของทวีไทยพิเศษบางขุนเทียน ดูภาพช้าครับ โอ้ วิ่งเข้ามาไม่ถึงบอลนะครับทางด้านของ อภิวิทย์อ่อนละมูลนะครับโอ้เจ้าตัวเสียดายเลยครับน่าจะได้เลยครับแต่ว่าโอ้โหมันยาวไปนิดเดียวเท่านั้นครับ เรื่องการจัดตัวผู้เล่นอะไรยังไงผมว่าโค้ชน่าจะรู้ดีที่สุดนะครับนะ เราอาจจะมองว่าวันนี้อาจจะไม่ใช่ฟอร์มที่ดีของน้องๆก็ได้นะครับ เรื่องพวกนี้พัฒนากันได้นะครับค่อยๆลงสนามไปนะครับอ่ะครับมาดูกันต่อนะครับ ไหลขึ้นมาครับบอลของทวีทาแต่ขึ้นมาคนเดียวจะรอดหรือเปล่าทวีทา โอ้โหแต่ว่าไปไม่ผ่านจริงครับติดที่รณพี บอลโตกลับแล้วครับกรุงเทพคริสเตียน วางข้ามมา ยังเก็บได้ครับลีโอลีโอแต่ว่าไม่ผ่านเหมือนกัน อ้าวแล้วหลุดหลุดมาหลุดมาไม่มีธงแบบนี้เดี๋ยวเดียวแล้วเป็นสามต่อหนึ่งครับโอ้โห เอาแล้วครับ อูไปชะงักกันหมดครับทางหน้าของกรุงเทพคริสเตียนครับ ดูภาพช้าครับโอ้โหจังหวะหลุดเดี่ยวมาตรงนี้ครับ แล้ว เอาจนได้ครับ รัฐนนท์ลองปั่นดูแล้วลูกนี้ก็เซฟได้ครับทางด้านของเด่นภูมิ ครับเกมเดินต่อครับรัฐนนท์อนันตกุล หยอดขึ้นมาด้านหน้าครับจับลงมาแล้ว หาช่องจะยิงไม่ได้ครับคือหลังกลับมา ภูมิดล กลับมาที่ภูมิดลวรสิงห์ ภูมิดลให้ออกมาทางซ้ายครับนเขตนเขตไหลต่อมา ธนชาติเตะอัดได้เป็นลูกเตะมุมครับ เตะมุมธนชาติเปิดเข้ามาแล้ว แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับจบเกมครับทวีธาภิเศกบางขุนเทียนทำได้ครับ เอาชนะกรุงเทพคริสเตียนไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ ทำให้พวกเขายังคงอยู่ใน ถ้วยกอต่อไปในรุ่นอายุไม่เกินสิบสี่ปีครับ ส่วนกรุงเทพคริสเตียนครับ ต้อง ไปเริ่มกันใหม่ที่ถ้วยขอนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในแมตช์ถัดไปนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดในคู่นี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ